สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนออกแบบบรรจุภัณฑ์รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อันดับแรกก็เข้าโปรแกรม Adobe Illustrator ก่อนเลยค่ะ เมื่อเข้าโปรแกรมมาแล้วนะคะ ให้คลิก Create New ค่ะ ต่อไปเราจะมากดคำว่า Print นะคะ แล้วเลือกขนาด เอ สี่ เราจะใช้เป็นกระดาษแนวนอนค่ะ เมื่อตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เราจะลากเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ลากด้านข้างยาวออกมา ตามรูปทรงที่ต้องการได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะคัดลอกรูปสี่เหลี่ยมออกมาทั้งหมด หก รูปนะคะ เพื่อมาวางต่อกันค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่ห้าให้เราวางต่อด้านบนรูปสี่เหลี่ยมที่สามนะคะ ส่วนรูปที่หกเราจะวางต่อด้านล่างสี่เหลี่ยมรูปที่สามค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะมาทำส่วนปีกบนนะคะ ให้คัดลอกรูปสี่เหลี่ยมรูปใดก็ได้นะคะ มาวางต่อด้านบนรูปสี่เหลี่ยมที่สองค่ะ แล้วปรับขนาดให้เล็กลงนะคะ ให้รูปเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เมาส์ขาวเพื่อดัดหัวมุมด้านบนของรูปทรงนะคะ ให้ขนาดอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คัดลอกมาวางด้านล่างของรูปสี่เหลี่ยมรูปที่สองได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะคัดลอกมาวางต่อด้านบนและด้านล่างของรูปสี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายด้วยนะคะ จุดต่อไปนะคะ เราจะคัดลอกรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มาวางต่อด้านบนนะคะ แล้วปรับขนาดให้เล็กลงค่ะ จากนั้นเราจะ จากนั้นเราจะใช้เมาส์ขาวนะคะ เพื่อดัดรูปทรงค่ะ เมื่อได้รูปทรงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็คัดลอกมาวางต่อด้านล่างสี่เหลี่ยมรูปที่หกได้เลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ เราก็จะคัดลอกปีกด้านบนหรือด้านล่างรูปสี่เหลี่ยมรูปที่สองก็ได้ค่ะ มาวางต่อนะคะ เราจะเอามาวางต่อจากสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ปรับขนาดให้เล็กลงค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรูปต้นฉบับนะคะ ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ค่ะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ